สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของเราอีกครั้งวันนี้เรามีสิ่งพิเศษสุดที่จะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่หลายคนยังไม่รู้และคุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นกระแสในปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้ใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึง Tesla Model Y รุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งต้องบอกว่าเป็นมากกว่ารถไฟฟ้าทั่วไป มันคือยานยนต์แห่งอนาคตที่ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งความเร็ว ความปลอดภัยและเทคโนโลยีที่ล้ำเกินจินตนาการ ในขณะที่หลายคนอาจจะรู้จัก Tesla Model Y รุ่นก่อนหน้าไปแล้วแต่เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า นี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดามันได้รับการปรับโฉมใหม่ตั้งแต่หัวจรดท้าย ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัย สปอร์ตและปราดเปรียวมากไปกว่านั้นยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนที่เงียบสนิท แต่เต็มไปด้วยพลังแบบที่คุณสัมผัสได้ตั้งแต่วินาทีแรกที่เหยียบคันเร่ง แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเรียบง่ายของตัวถังและโลโก้ Tesla คือระบบ เอ ไอ อัจฉริยะที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมการขับขี่ของผู้ใช้ได้แบบเรียลไทม์ ระบบนี้จะช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งสามารถปรับแต่งระบบภายในรถให้เข้ากับนิสัยและความต้องการของแต่ละคนได้อย่างล้ำลึก หลายคนอาจยังไม่รู้ว่า Tesla Model Y สองพันยี่สิบห้า ได้รับการติดตั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเจเนเรชันใหม่ ที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง หกร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และการชาร์จไฟจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง สิบแปด นาทีเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วที่สุดในบรรดารถ อี วี ทั่วโลกในตอนนี้ อีกจุดเด่นหนึ่งที่หลายคนไม่สังเกตคือ ระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Suspension ที่สามารถปรับระดับความนุ่มนวลหรือความแข็งของช่วงล่างได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อ หรือบนทางหลวงที่ความเร็วสูงรถก็จะยังคงความนิ่งและนุ่มนวลให้คุณได้ทุกวินาที ภายในห้องโดยสารยังคงความเรียบหรูตามสไตล์เทสลาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ สิบห้า นิ้วที่ควบคุมได้แทบทุกระบบของรถ ทั้งระบบปรับอากาศระบบเสียงระบบนำทาง และแม้กระทั่งการตั้งค่าการขับขี่แบบอัตโนมัติ สิ่งที่ลึกกว่านั้นคือการอัปเกรดระบบออโตปิลอตให้สามารถประมวลผลการจราจรและการขับขี่ได้แม่นยำยิ่งขึ้น รวมถึงการขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่อยู่ระหว่างการขออนุญาตจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา เพื่อให้สามารถใช้งานจริงบนท้องถนนได้ภายในปีนี้ ความลับอีกอย่างที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงคือ ฟีเจอร์ Tesla Shield ระบบความปลอดภัยใหม่ที่สามารถสแกนภัยคุกคามรอบคันในรัศมี สามร้อยหกสิบ องศา และสั่งการให้รถหยุดฉุกเฉินหรือเปลี่ยนเส้นทางได้ทันทีหากมีสิ่งผิดปกติ เช่นรถพุ่งเข้าชนหรือสิ่งกีดขวางที่จู่โจมเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว และสุดท้ายถ้าคุณกำลังมองหารถที่ไม่ใช่แค่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า แต่ยังขับเคลื่อนด้วยอนาคต Tesla Model Y สองพันยี่สิบห้า คันนี้คือคำตอบที่คุณตามมาหามันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือผู้ช่วยส่วนตัวที่เรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับคุณบนท้องถนน ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเทคโนโลยีลับๆและข้อมูลเจาะลึกที่เราจะนำมาให้คุณฟังอีกในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ